สวัสดีค่ะนิฮาววอเจี้ยวเชอิีนวอเลี้ยวซุยวอชื่อท้ายกัวเหลินวันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องปลาหลัวโปนนะคะหัวใจหวานอีอีเนียนเนียนอ่าอ่าเจียน เสียงซานซานวางวางซื่อซื่อช้างช้างอูอูอิตัวว่าเลี้ยวเลี้ยวตัดเตี้ยวว่าชี้ชี้เนียนเนียนปลาปลาปิ้วปิ้วเออเจียเก๋เก๋ชื้อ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 โทรศัพท์ดังเลยแยงก็ชาวควายอ่ะ จันทร์ที่ใจายเวเววนี่จันทรนิยอออจะชื่ออเกร์เวเยยชลหลป่หัวป ยี่าหลายหลายเลอ 我是小林，我是爷爷，我是奶奶，我是爸爸，我是妈妈，我是喵，<c ười> 我是狗。 เรื่องปลาหลวปโบนะคะะใจเจีย